เตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นี่คือการแสดงล้วนๆไม่มีความจริงผสมอยู่เลยวัดซาน ไปร้านค้าดีกว่า โอ้โหมาเล่นอะไรวะ เกะกะขวางทางว่ะ เล่นอะไรกลางถนนวะ
อุ้ย โทษไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ขอโทษนะ พอดีไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวกูไปร้านค้าก่อน เสร็จกูแน่รอบเนี้ย แกล้งกูเหรอ เมื่อกี้เนี้ยแกล้งกูไหม แกล้งกูเหรอ
โอ้โห โอ๊ยเอาของกูมา เอาของกูมา
เอาดิ เอาดิ
โอ้ ทำไมมึงเป็นคนอย่างนี้วะทำไมชอบแกล้งคนอื่นเนี่ย
ไปเอาดิ ก็แกล้งทำไมล่ะแล้วเมื่อกี้นี่แกล้งทำไมล่ะ ไปเอาดิ
โอ้
ไปเอาเองเลย
ไปโบ๊ทไปเอามา
ไปเอามาเลย
อยู่ไหนกันทีเนี้ย
โอ้แม่งเอ้ยชอบแกล้งคนอื่นเขาแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยอ่ะ
จะมุดได้ไหมเนี่ย
ตัวก็ดูดิมันมุดยากแล้วมันเป็นหนามเนี่ย มะนาวด้วยเอาเก็บมะนาว
อุ้ยเอาเอาเปล่า
โอ๊ย อ้าวโอ้ มึงไม่เก็บมาให้กูเลย โอ้ทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ
ไปเก็บเอง
ชอบแกล้งคนอื่นเขาไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย
เก็บเองเลย
แม่งเอ้ยอย่าให้กูเอาคืนบ้างนะ อ้าวตัว ใหญ่ไม่เบาเลยนะเนี่ย
โอเค
แน่นอนอยู่แล้ว โอ้ ขอจับบ้างได้ไหมอ่ะ
ได้จับดิ
ฮะ ขอจับหน่อยหนึ่งนะ
เออจับเลย
ขอขอแบบเอานิ้วแตะๆเฉยๆอ่ะ
แม่ทำอะไรกันน่ะอะไรใหญ่
ทำไมอ่ะ
อะไรใหญ่
มะนาวทำไมหรอ
อ้าว
มีอะไรอ่ะ
เปล่าก็ขอจับอะไรกันน่ะ
ก็นี่ไงมะนาวทำไมอ่ะลูกมันใหญ่เต็มไม้เต็มมือ
ก็นี่ไงมะนาว เหรอ จับได้เหรอ
มีอะไรอ่ะ ทำไมคิดอะไรอยู่
เปล่าจับได้เหรอ
เออจับได้เนี่ยลองดูดิเห็นปะ
อืม
เออมาลูกละห้าพันนะ
อ้าวพี่ไก่ อ้าวโอ๊ยกูไม่เกี่ยวนะ
<laughs> ไปแล้วกู
พี่บีดูดิหวานกันอีกแล้วอ่ะ ดูดิพี่บี
เอาไป
เอาอีก
<laughs>
โอ้ เออเอาอีก
ยืนดูยืนดูนานแล้ว
เออ โอ้ดูเต็มปากเลยอร่อยไหมอร่อยไหม
ตัวทำเขาอ่ะ
เออสะใจเว้ย แต่เราต้องแจ๋วดีกว่า สะใจว่ะ ขำอะไรอยู่เนี่ย
ไป
ไปไหน
ไปล้างหน้า
เดี๋ยวหนูยังไม่ล้าง ได้พี่ไก่ขำหนูนะ เออ หนูยังไม่ล้างหรอกแม่ พี่ไก่หนูยังไม่ล้างหน้าหรอก คอยดูหนู คอยดู
นะ คือผู้ชนะ
เยอะๆเยอะๆ
เยอะๆใช่ไหม
เออเยอะๆเลย
หน้าของแท้
เออเอาอีกเอาอีกเออเออ ลุยดิ
อ๋อ
ทำไม ไม่ยอมเหรอ มึงจะไปไหนอะไร
นี่ไง
โห
นี่ไงนี่ไงทำไม
มึงจะเล่นอย่างนี้ใช่ไหมพวกมึงเล่นอย่างนี้ใช่ไหม
เอาเอาซะให้พอ
เอาสิ เอาสิ
เอาซะให้พอมึงเอา
เอาสิมาสิมามาดิ
โอ้โห
สนุกไหม
เอาซะให้พอ
สนุกกันไหมเอา
แม่ดูไอ้เด็กสองคนนี้มาเล่นถ่านกันดิแม่
โอ้ย
ไม้ไม้
ตีนะ
เออเอาสิ
แม่จัดการเลย
เออ
มันเล่นอ่ะแม่
พี่บอลเล่น
มันเล่นอ่ะแม่
เออ
อ่าหนูไม่ได้เล่นนะ
เออ
หนูกอดอกเลย
มึงไงกอดอกเลย
แม่หลักฐานยังอยู่เลย
กอดอกดิ
กอดอกดิ
อ่ะ
กอดอก
เออแม่ตีทั้งคู่เลย
เอา
เออ
อ้าว
<laughs> เออ
มึงโกงกูแน่
สมน้ำหน้าโดนตีคนเดียว
โกงกูอะ โกงกูอะ โกงกูทุกรอบเลย